อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยววัดพระศรีกันบางเขน วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนพระอารามหลวงชั้นเอก โอเค วัดพระศรีมหาธาตุพระอารามหลวงชั้นเอกใช่ปะวะ น่าจะใช่แหละเออ เราไปดูกันว่าเขาให้เข้าไหมวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ไป รถเมล์นะขี้เกียจนั่งรถไฟฟ้าเปลือง รถเมล์ไปรถเมล์โก นั่งรถเมล์มาจากลำลูกกา นั่งสายห้าสี่สามไปวัดพระศรี อืมนั่งรถเมล์สายห้าสี่สาม จากลำลูกกาไปวัดพระศรี โอเคสั่นกึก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 อะไรวะเนี่ยโอ้เออเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดพระศรีเลยบางเขน อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ ฝั่งตรงข้ามวัดพระศรีแล้วแต่ ปัญหาเลย มีประตูทางเข้าสองฝั่งฝั่งขวากับฝั่งซ้าย ประตูฝั่งนู้น มัน มีทางลงรถไฟฟ้าอยู่น่าจะใช่นะเข้าทางนู้นหรือเปล่า หรือว่าเข้าทางนี้ก็ได้วะ แต่ตอนนี้ต้องขึ้นสะพานลอยแล้วเดินอ้อมไปเลยสกายวอล์กของวัดพระศรี เออสกายวอล์กของรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุสกายวอล์กไป เดินขึ้นสกายวอล์ก เนี่ยอยู่บนสกายวอล์กของวัดพระศรีเนี่ย มันลงตรงนู้นใช่ไหม ลงตรงนู้น แล้วเข้าทางนู้น มันมีประตูทางเข้าหรือว่าเข้าทางนี้วะ เออเว้ย อ่ะเดี๋ยวเรา ลองลงไปดูก่อน หรือว่าเข้าประตูนู้นแล้วก็เดินอ้อมเข้าไปได้ มั่วดิอย่างนี้ต้องมั่วอยู่แล้วไป ลงสะพานลอยมาแล้ว เดี๋ยวก็ถามเขาเอา โชคดีคนเราเกิดมามีปาก ถามได้ ถามไปเรื่อยๆโอ้ อ๋อตรงนี้เป็นสถาน ฌาปนสถานของกองทัพอากาศ อ๋อตรงเนี้ยตึกขาวๆเมื่อกี้ อืม เอ ไปเข้าทางนู้นดีกว่า เราไปเข้าทางนู้นกัน เข้าทางฝาเข้าทางฝา โอ้โห ไม่ร้อนแน่นะวิ แดดเปรี้ยงอ่ะ มาบ่ายไง เออ ถ้า สายทำบุญชอบไปวัดก็ไปเช้าเช้าไม่ร้อน แต่ผมอ่ะสาย ประเภทตื่นสายไง เออ ก็ ตามนั้น ก็ร้อนๆหน่อยบ่ายๆไป เดินไปทางนู้น เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาตรง อ่าตึก ตึกศาลาชาปนสถานนะ ของกองทัพอากาศอ่ะ เออ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีสะพานเชื่อม เนี่ยสะพานเชื่อม สะพานเชื่อมข้าม ข้าม คล้ายๆคลองอ่ะ เออ สะพานเชื่อมข้ามคลองอ่ะ ข้ามมาไหว้พระที่วัดพระศรี อ่ะ โอเค ไปที่ไหนก็เจอแต่ไผ่ทองอ่ะ กูชอบซะด้วยดิ ไผ่ทองซะหน่อยดีกว่า เอ๊ะ เราจะไปทางไหนต่อ เดินข้ามมาแล้ว เนี่ย เจอสวนสาธารณะอยู่ สวนสาธารณะมีของขายด้วย แล้วพอมีของขายเสร็จ แล้วเราจะไปทางไหนต่อ จะมีนู่น มีนู่น มีซ้าย มีขวา มีหน้า มีหลัง ถามสิ ถามเขาเอา ขอโทษนะครับ ไหว้พระนี่ต้องไหว้ตรงไหนอะครับ เจดีย์ที่เดียว แล้วก็
ข้างหลังก็มีเจดีย์ก็มี
ข้างหลังก็มี เจดีย์ก็มี ขอบคุณครับ มีพี่เขาบอกว่าให้ไหว้ในเจดีย์ก่อนนะ เจดีย์ขาวๆอ่ะ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดู ที่ขาวๆเนี่ย เออ เราเข้าอีกประตูหนึ่งก็ได้นะ จะสบายกว่า จะง่ายกว่า เออเจอแล้วทางทางที่ไหว้พระ ทางเข้าทางนี้ก็ได้ นู่น ไหว้ที่เจดีย์เนี่ย ตรงนี้น่าจะ one stop service น่าจะที่เดียวเลยนะ เออ คือเราเข้ามาลงจากสะพานลอยตรงนู้นใช่ไหม เห็นไหมสะพานลอยตรงนู้นอ่ะ ไกลๆอ่ะ เออ สกายวอล์กอ่ะ ทางลงอยู่ตรงนู้นอ่ะ เราเดินริมถนนมาก็ได้นะ จะง่ายกว่า เดินริมถนนมาย้อนกลับมา เออ ง่ายกว่า ง่ายกว่าเข้าอีกประตูหนึ่งอ่ะ เจอไผ่ทองอีกแล้วแหมแต่เราเข้าไปไหว้พระกัน ตรงนี้มีของขวามีของขายนะ ข้างหน้าเจดีย์เนี่ย มีอาหารปลาด้วย เดี๋ยวเราเข้าประตูเนี้ย เดินเข้ามาก็นะ มีที่แลกเหรียญ แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเนี่ย ตรงเนี้ย เออ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย ไหว้เลย เดินเข้ามาก็มีที่แลกเหรียญ มีที่ อ่า อ่า หยอดตู้แล้วก็หยิบธูปหยิบเทียนหยิบดอกไม้ไปไหว้พระกันนะ ตรงเนี้ย นี่ก็รอบๆพระเจดีย์ก็มีที่ให้ไหว้ อ่า ปกตินะ แล้วตรงนู้นก็น่าจะเป็นที่ถวายสังฆทานแหละ อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้บนเจดีย์กัน เราเดินเข้าไปในเจดีย์สีขาวๆเนี่ย ถอดรองเท้าตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะ เออ ฮึบ พื้นร้อนนะ เออ ถึงพื้นจะร้อนแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไฟนรกนะ จำเอาไว้ ผมได้คติพจน์นี้มาจากวัดอโศการามนะ เออ อ๋อ เข้าทางนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไปเข้าอีกทางนึง เออ วัดอโศกก็ใหญ่นะ อืม ลอง ลองไปดู วัดอโศก แต่วัดพระศรีก็ตรงนี้แหละ ไหว้ตรงนี้ที่เดียว น่าจะตรงนี้ที่เดียว One Stop Service ไหว้ตรงเนี้ย แล้วเข้ามาชมข้างใน อืม อันนี้ก็บรรยากาศข้างในนะ เออ ฮึบ อันนี้บรรยากาศข้างใน มันต้องเงียบๆหน่อยนะ เพราะว่ามีคนมานั่งสมาธิด้วยนะ นี่บรรยากาศข้างใน เจอเพื่อนด้วย ว่าไง จะไปไหนนะ อืม เรานี่ผ่านสนามรบมาเยอะนะเราเนี่ย ฮะ โอ้โห หัวเหอนี่ ผ่านสนามรบมาเยอะ เพลินปะล่ะ โอ้โห ลมเย็นมากเพื่อน แผลเต็มตัวนะเราอะ กี้ก็ได้ดูกันไปแล้วนะ พระบรมสารีริกธาตุ เอ่อ ข้างในพระบรม พระบรมสารีริกธาตุของ อ่า วัดพระศรี อืม แล้วก็มี มีเด็กรับแขกด้วย ไอ้แมวลายเสือ อ้อนจังเลย โอ้โห ผ่านสนามรบมาโชกโชนแผลเต็มตัว ไอ้ลายเสือ สนามรบโชกโชนแน่ๆเลย เออ หมดแล้วตรงเนี้ย น่าจะมีแค่นี้แหละ ตรงนี้ก็มี อ่า ที่ถวายสังฆทานด้วยนะ แล้วก็มีพี่ที่นั่งพักผ่อนสบายๆ เอ้ย โอ้ย ตามออกมารับแขกเหรอ โอ้ย ไอเสือ ผ่านศึกมาโชคโชน จะไปไหน เออ ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามกูกลับบ้าน แมวจรที่บ้านเยอะแล้ว เจดีย์ข้างหน้าเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ มีของขายด้วยมีอาหารปลา เดี๋ยวผม ซัดอาหารปลา แล้วก็ ซัดอาหารปลาให้อาหารปลาสักหน่อย เดี๋ยวเดินต่อไปข้างหลัง อาหารปลา แล้วมีขนมขายด้วยนะไม่รู้อร่อยเปล่า เอาแก้วหนึ่งครับ ยี่สิบเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ตรงไหนอะ
ด้านหลังนี้หรือบ่อฝั่งนู้นให้ได้ทุกมุมเลยค่ะหามุมร่มๆให้ได้หมดเลย
สะพานเนี่ย โอเค ครับอาหารปลายุคนี้ถึงใส่แก้วกันแล้ว เอามาให้แถวๆนี้แหละ ห้ามให้อาหารนกพิราบแต่ให้อาหารปลาได้ ให้อาหารปลาก่อน เอ๊ะมีปลาอะไรมั่งเนาะ พิราบไม่เกี่ยวนายอะ ปลาอะไรวะ หมด อ่ะ หมดแล้วไป ข้างในโบสถ์ เข้าไปไหว้ไม่ได้ คือความจริงก็น่าเสียดายนะที่เข้าไปไม่ได้ผมว่าข้างในต้องสวยแน่ๆเลยอะ เออ เออเว้ยเฮ้ย แต่ เขาไม่ให้เข้า ก็ตามนั้นแหละ ห้องน้ำอยู่หนใด อ่ะตอนนี้ก็เข้าห้องน้องห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว เข้าห้องน้ำเสร็จเตรียมตัวเดินทางกลับเดี๋ยวเราเดินออกประตูเดิมนะ ประตูอ่า ฌาปนสถานของ กองทัพกองทัพอากาศอะเออ เราเดินออกประตูนั้นกัน เพราะว่าสะพานลอยทางขึ้นมาอยู่ตรงนั้น ทางขึ้นสกายวอล์กของรถไฟฟ้า ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้านะ จะข้ามฝั่งไปนั่งรถเมล์นั่นแหละ เออ
เป็นกำลังของกิเลสได้ ถ้าไม่ละความเพียร วันนี้แพ้ก็ให้รู้ว่าแพ้ไป พอคราวต่อไปก็จะต้องสู้ใหม่ อย่าท้อถอย และสักวันหนึ่งก็จะมีโอกาสชนะได้สมความตั้งใจ เวลานี้สติยังอ่อนไป รวมทั้งบารมีสิบก็ยังไม่เข้มแข็งพอ ให้พิจารณาปรับปรุงทั้งสองประการนี้ไปด้วยจิตที่เป็นธรรม เห็นความขาดตกบกพร่องของความเป็นจริง แล้วจะปฏิบัติธรรมได้ผลสำเร็จทุกประการ ยี่สิบเซน
ที่ดูไปเมื่อกี้ก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นอ่าบูรณะพระปฐมเจดีย์นะ เออ ก็มีนิดหน่อยนิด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 หน่อยผมเดินผ่านเมื่อกี้ผมเห็นผมก็เลย ถ่ายแป๊บนึงนิดนึง เออ เออเป็น พระ รุ่นบูรณะพระปฐมเจดีย์อ่ะเออที่ดูไว้เมื่อกี้ ตามนั้นอ่ะไปะเดิน ทางกลับอนุสาวรีย์ เดี๋ยว ผ่านหน้าวัดไม่รู้มีมีของกินอะไรเปล่า ก็เดินมาหน้าวัดแล้วก็ไม่มีอะไรจะขายเนาะ ไม่มีของกินอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งไปนั่งรถเมล์เหมือนเดิมกับอนุสาวรีย์ ตอนแรกว่าจะเดินไปที่อู่รถเมล์ผมว่าที่อู่รถเมล์มันไม่มีรถไปอนุสาวรีย์นะ เออ ผมก็เลย ข้ามฝั่งไปนั่งพวก สามสี่ห้าเก้าอะไรพวกนี้ดีกว่าไปอนุสาวรีย์ รวดเดียวเลย เออ ถ้าไปขึ้นตรงนั้นผมกลัวมันจะต้องไปต่อรถที่วิภาวดี รวดเดียวเลยถึงอนุสาวรีย์ไปหาอะไรกินแถวนู้นดีกว่าอนุสาวรีย์เดี๋ยวเราลองไปดูอนุสาวรีย์มีอะไรกิน
ฐานสื่อสาร
ตอนนี้ก็ อยู่บนรถเมล์แล้ว สามสี่กับอนุสาวรีย์
สถานีต่อไป ตรงข้ามสวนอาหารบางบัว
ไปหาอะไรกินที่อนุสาวรีย์ดีกว่า
ตรงข้ามสวนอาหารบางบัว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
มาถึงอนุสาวรีย์แล้ว ก็เดี๋ยวเราเดินไปซอยรางน้ำหาอะไรกินดีกว่ามีอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้ซอยรางน้ำเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ หาอะไรกินแล้วก็จะปิดคลิปละ เดินไปเดินมาเจอน่าจะใช่โตเกียวเรากินลองกินโตเกียวซอยรางน้ำดีกว่าลุงขายอยู่ อืม ซื้อมาอย่างเดียวซอยรางน้ำ โตเกียว ชิ้นละเจ็ดบาท ไส้ไข่ ยี่สิบเอ็ดบาท เออ ซอยรางน้ำไม่ค่อยมีจะมีอะไรกินหรอก ก็ อ่ะการเดินทางของเราวันนี้จบแค่นี้แหละ จบที่อนุสาวรีย์เดี๋ยวไปกินโตเกียวก่อน นะ เจอกันวัดหน้า เออ โอเคเจอกันวัดหน้าแค่นี้นะบ๊ายบาย